สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้อยู่เถียงนานะครับ พี่น้องครับแวะเล่นอยู่เถียงนา มื้อนี้ไปเที่ยวงานพี่น้องไปเที่ยวงานอีหยังล่ะงาน งานอ่า เกษตรอีสานใต้นะครับ งานเกษตร อีสานใต้นะครับเขาจัดอยู่ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ หรือว่าอุบลราชธานี University นะครับ จังหวัดอุบลราชธานี ผมไปเที่ยวงาน เกษตรอีสานใต้นะครับ อยู่มหาวิทยาลัยแหละครับ ผมไปเจอบูธของ ประเทศกัมพูชาเพิ่นมาขายสินค้านะครับ มาออกบูธขายของขายอาหารการกินประมาณนี้แหละครับ เป็นการส่งเสริมสินค้าของประเทศกัมพูชาเพิ่นนะครับเพิ่นมาในหน่วยงานของ อ่าเขาเรียกว่าอย่างไรสมาคม สมาคม อ่าผู้ค้าสมาคม เขาเรียกอะไรนะอ่า สมาคมขายอาหารของประเทศกัมพูชานะครับ ผมเขาไปเยี่ยมบูธเพิ่นนะครับ เพิ่นเอาตัวนี้ให้นะครับ พี่น้องครับ กระเป๋าเป็นภาษากัมพูชาเลยครับพี่น้องอ่ะก็งามดีก็เลยสิมารีวิวให้แล้วก็เพิ่น ผมไปรีวิวร้านเพิ่นเพิ่นเอาน้ำให้นะครับ พี่น้องครับน้ำกระป๋องยี่ห้อไอคอน ไอคอนฟิเดนนะครับไอคอนฟิเดนนี่น้ำจากประเทศกัมพูชาเด้อพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง under control เดี๋ยวเบิ่งแหล่งผลิตก่อนนะครับกัมพูชานะครับ ผลิตที่กัมพูชาไหมเนี่ยใช่นะครับ พนมเปญ Cambodia นะครับ ผลิตอยู่พนมเปญ Cambodia เอาเดี๋ยวผมสิลองซีมเบิ่งเด้อพี่โอ้ พี่น้อง พึบเลยครับอัดแก๊สแรงนะครับ อืม โอ้ เลอะเลยพี่น้องเป็นน้ำผลไม้นะครับ อืม โอ้ ไอคอนฟิเดนนะครับไอคอนฟิเดนเป็นน้ำเดี๋ยวดูก่อน เป็นคล้ายๆกับเอ่อเขาเรียกว่า Energy Drink นะครับพี่น้องครับ Idol Berry Energy นะครับ เป็นคล้ายๆกับสปอนเซอร์แต่ว่ารสชาติไม่เหมือนสปอนเซอร์นะครับเหมือนรสชาติ มันจะแตกต่างอยู่นะครับ แต่ว่าผมจะบอกว่าเป็น Energy นะครับ เป็น Energy Drink นะครับ อ่า Energy Drink ก็คือเครื่องดื่มที่ประเภทกันนั่นแหละครับ พวกกระทิงแดงเอ็มลอยอย่างประมาณประมาณนั้นของบ้านเรานะครับ มี Energy เจ็ดสิบสอง อ่า Kcal นะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ย มีการผสมก็จะมีโปรตีน มีโซเดียม มีอะไรเยอะแยะวิตามิน บี สาม วิตามินวิตามิน บี หก นะครับ อ่า นี่เขาจะมีบอกเลยว่า อ่า this อ่า เดี๋ยวนะครับ เขาบอกว่า manufac manufacturing by Medai Enterprise อยู่ที่รัสเซ เกียว District พนมเปญ Cambodia อ่ะเป็นเครื่องดื่มมาจาก Cambodia นะครับ กัมพูชา อ้าวอ้าว เดี๋ยวเพิ่นเอาหยังให้อีกแน่เดี๋ยวเบิ่งก่อน เพิ่นเอาหยังให้อีกพี่น้องนี่ อาหารของกัมพูชาเห็นบ่มีธงชาติแปะไว้เลยพี่น้อง เพิ่นเอาแปะไปเลยเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังเด้อ อ่า cashew nut นะครับ cashew nut ก็คือถั่วลิสงนั่นเองนะครับถั่วลิสง cashew nut ผลิตที่ไหนครับเนี่ยอันนี้ผลิตที่ อ่ารัสเซวิลเลจนะครับหมู่บ้านรัสเซวิลเลจ สังกัดสเต็ง อ่าคัน คันเมนเจยพนมเปญนะครับมาจากพนมเปญเลยนะครับของกัมพูชานะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองชิมกันดูครับ ตรงนี้อยู่ตรงหน้าครับพี่น้องครับไม่ไม่บักไงเลยพี่น้องเบิ่งอ่ะนี่ครับเมล็ดใหญ่มาก อืออร่อยครับ อืม ผมถามเขาแล้วเขาบอกว่ากินได้เลยกินกินให้หมดเลย อืม อืม อร่อยสุดยอดมาก มันนี่อยู่เถียงนาครับพี่น้องครับ เถียงนาลมพัดเย็นสบายเลย อร่อยมากๆ อืม วันนี้อยู่เถียงนาเดี๋ยวให้ดูภาพดูบรรยากาศ อืมนี่ครับ อืม ดู บรรยากาศสุดยอดมาก ดูตรงไหนตรงหน้าบ้านเฮานะครับพี่น้องครับ อืมบรรยากาศนี่สุดยอด สุดยอดสุดยอดต้องบอกว่าบรรยากาศสุดยอดมาก มานั่งเล่นอยู่ตรงหน้าครับ อร่อยเด็ดเลยเอา เก็บไว้ก่อน อืม เอาละครับคุณผู้ชมลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ